ชาวอินเดียนแดงซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกา ได้มีการเริ่มต้นใช้ยาสูบเป็นพวกแรก โดยปลูกยาสูบเพื่อใช้เป็นยาและนำมาสูบในพิธีกรรมต่างๆ ในพ.ศ. สองพันสามสิบห้า เมื่อคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส เดินเรือไปขึ้นฝั่งที่ซันซัลวาดอร์ในหมู่เกาะเวสต์อินดีสนั้น ได้เห็นชาวพื้นเมืองนำเอาใบไม้ชนิดหนึ่งมามวน และจุดไฟตอนปลายแล้วดูด ต่อมา พ.ศ. สองพันเก้าสิบเอ็ด มีการปลูกยาสูบในบราซิล ซึ่งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสในทวีปอเมริกาใต้ เพื่อเป็นสินค้าส่งออก เป็นผลให้ยาสูบแพร่หลายเข้าไปในประเทศโปรตุเกสและสเปนตามลำดับ ต่อมาใน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสาม นายฌองนิโคต เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศโปรตุเกส ได้ส่งเมล็ดยาสูบมายังราชสำนักฝรั่งเศส ชื่อของนายนิโคตจึงเป็นที่มาของชื่อสารนิโคตินที่รู้จักกันในปัจจุบัน ใน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด เซอร์จอห์น ฮอปกินส์ ได้นำยาสูบเข้าไปในประเทศอังกฤษ และใน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นายจอห์น รอฟ ชาวอังกฤษประสบผลสำเร็จในการปลูกยาสูบเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก และเจ็ดปีต่อมาก็ได้ส่งออกผลผลิตไปยังประเทศอาณานิคมเป็นจำนวนมหาศาล อีก สองร้อย ปีต่อมาการทำไร่ยาสูบเชิงพาณิชย์จึงเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายทั่วโลก ในประเทศไทยมีการใช้ยาสูบตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว โดยมีหลักฐานจากจดหมายเหตุของ มาร์ซิเออร์ เดอลาลูแบร์ ซึ่งต่อมาบุหรี่นั้นก็ได้มีการแพร่หลายไปในหลากหลายพื้นที่ในประเทศไทย รวมถึงในจังหวัดลำปางด้วย
โดยทั่วไปแล้วคนในจังหวัดลำปางจะถวายสิ่งของให้ผี สิ่งของที่ใช้ถวายจึงสามารถบ่งบอกถึงลักษณะพฤติกรรมของคนคนนั้นในขณะที่กำลังมีชีวิตอยู่ได้ ซึ่งบุหรี่ถือว่าเป็นสิ่งของยอดนิยมที่มาคู่กับเครื่องคาวหวานในการถวายสำหรับพิธีที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆของคนในจังหวัดลำปาง แสดงให้เห็นว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของชาวบ้านในลำปางมาอย่างช้านาน ตัวอย่างประเพณีที่ใช้บุหรี่เป็นหนึ่งในเครื่องถวาย ประเพณีวัดเน่าหรือประเพณีขนทรายของอำเภอเกาะคา ประเพณีตานก๋วยสลากของอำเภอห้างฉัตร ประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่าของอำเภอเสริมงาม ประเพณีเลี้ยงผีเจ้าบ้านของอำเภองาว ประเพณีแห่ผ้าเจ้าพ่อขุนตาลของอำเภอห้างฉัตรครับ
ครั้งหนึ่ง บุหรี่ตรามงกุฎเผชิญกับภาวะการค้าไม่ดีในยุโรป มีพนักงานขายคนหนึ่งคิดวิธีการหนึ่งได้คือ การติดโฆษณาไปทุกที่ทั้งในสถานที่ท่องเที่ยวและพื้นที่สาธารณะต่างๆว่า การสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณนี้ แม้แต่มงกุฎก็ไม่ยกเว้น มงกุฎคือบุหรี่อะไร แตกต่างกับการสูบบุหรี่อื่นอย่างไร และด้วยความอยากรู้บรรดาสิงห์อมควันทั้งหลายจึงต่างพากันไปซื้อมาสูบ และแล้วบุหรี่ตรามงกุฎก็กลายเป็นสินค้าขายดีในที่สุด จะเห็นได้ว่าสาเหตุที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้บุหรี่นั้น ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากปัจจัยทางด้านสังคมและจิตใจ บางคนอาจพบความผ่อนคลายหรือความสบายใจจากการสูบบุหรี่ โดยส่วนมากนั้น การสูบบุหรี่จะเชื่อมโยงกับการให้สารนิโคตินที่ทำให้มีความสุข ซึ่งสารนิโคตินที่มีในบุหรี่นั้น มีผลกระทบต่อระบบสมาธิ และการเปลี่ยนแปลงสารเคมีในสมอง ควันบุหรี่มือหนึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ที่สูบดูดเข้าสู่ร่างกายด้วยตนเอง เพราะสารนิโคตินเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่ง ควันบุหรี่มือสองที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศทำให้ผู้ที่อยู่โดยรอบที่สูดดมเข้าไป และได้รับสารพิษไปด้วย ควันบุหรี่มือสามเป็นควันที่ตกค้างอยู่ตามสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ สิ่งของ เสื้อผ้า และวัตถุอื่นๆ ทำให้สารพิษเกาะติดอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นที่มีการสูบบุหรี่ ส่งผลเสียต่อผู้อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น เพราะบุหรี่นั้นไม่ต่างอะไรกับยาเสพติด โดยการติดบุหรี่สามารถแบ่งออกเป็นได้สองหน้าหลักๆ คือ หนึ่ง การติดทางจิตใจ ซึ่งมักเกิดจากความเคยชิน และความเชื่อที่ว่าบุหรี่ช่วยให้เกิดความสบายใจ คลายเครียดได้ กับ สอง การติดทางร่างกาย ซึ่งก็คือการติดนิโคตินที่เป็นสารเสพติดในบุหรี่นั่นเอง ในมุมมองของผู้สูบหลายคนมองไม่เห็นถึงปัญหาจากบุหรี่ แต่ก็เริ่มมีผู้สูบหลายคนที่เริ่มมองเห็นปัญหาจากบุหรี่ ในบางคนอาจหาวิธีเลิกได้เอง แต่ในบางคนไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่ก็เลิกไม่ได้สักที และด้วยสาเหตุเหล่านี้เองที่ทำให้พวกเราเริ่มที่จะทำลูกอมสมุนไพรเลิกบุหรี่นี้ขึ้นมา
จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ พวกเราพบว่ามีผู้สูบบุหรี่หลายคน ไม่ค่อยอยากจะไปบำบัดอาการกับแพทย์ ดังนั้นพวกเราจึงมองหาวิธีเลิกบุหรี่ด้วยตนเอง หนึ่งในวิธีที่กำลังมองหาก็คือ การใช้ลูกอมเลิกบุหรี่ แต่ราคาของมันก็แพงซะเหลือเกิน เราจะหันมาเลิกบุหรี่ด้วยวิธีหักดิบ หรือการพยายามลดทอนการสูบแต่ละมวนในแต่ละวัน สุดท้ายความพยายามเหล่านี้ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะบุหรี่ได้ พวกเราจึงอยากช่วยแก้ปัญหา โดยใช้ทรัพยากรที่มีและหาง่ายในท้องถิ่นมาผลิตเจ้าตัว ลูกอมเลิกบุหรี่ เพื่อช่วยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น เพิ่มการทำกิจกรรมในชุมชน และลดมลพิษทางอากาศครับ ถ้าเราค้นหาเกี่ยวกับสมุนไพรที่ช่วยเลิกบุหรี่ใน Google ก็จะพบหญ้าดอกขาวได้ขึ้นมาเป็นอันดับแรก พวกเราต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อ๋อ นั่นมันต้นหญ้าริมทางนี่นา พืชที่พวกเรามองไม่เห็นถึงความสำคัญกลับเป็นพระเอกในโครงงานเราซะงั้น
何？
แถมยังมีสมุนไพรอื่นๆ ที่นำมาช่วยอาการอยากบุหรี่ได้ด้วย เช่น มะนาว มะขาม มะขามป้อม น้ำผึ้ง ซึ่งเหตุผลที่สมุนไพรเหล่านี้สามารถลดอาการอยากบุหรี่ได้ เนื่องจากรสชาติขมกับเปรี้ยวที่ตัดกับรสชาติหวานนั่นเองครับ
Wow.
หนึ่ง เตรียมสมุนไพรโดยการบดให้ละเอียด เราจะใช้วิธีการปั่นนะคะ สอง ต้มน้ำจนเดือดโดยใช้ไฟอ่อน สาม เทน้ำตาลทรายลงไป กวนให้ละลายนะคะ สี่ เติมสมุนไพรลงไปที่เราบดเอาไว้นะคะ และเติมน้ำเข้าไปด้วย สุดท้ายเมื่อรอให้เซตตัว เราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ พอแม่พิมพ์เซตตัวแล้ว เราก็แกะบรรจุภัณฑ์ออกมา เท่านี้เราก็ได้ลูกอมสมุนไพรรสบุหรี่แล้วค่ะ
สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนอกจากลูกอมได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ ขอเพียงแค่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวหรือขมเพื่อตัดกับรสหวานของน้ำผึ้ง แค่นี้ไม่ว่าจะทำเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใด ก็สามารถทำให้ผู้ที่สูบบุหรี่รู้สึกว่ารสชาติของบุหรี่นั้นขมเกินกว่าที่จะสูบต่อได้แล้วล่ะค่ะ